วิธีฟาร์ม Zill ที่ไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยนะ rune ผมใช้ก็เป็นสีแดงเดซเลสีเขียว Strength สีม่วงสปิริตนะครับผมพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ เอาจริงๆการฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ rune มากเท่าไหร่เพราะว่าบาง rune มันมันช่างมันต้องใช้ดวงอะอย่างเช่นอ่า Awake เนี่ย Awake มันต้องใช้ดวงนะครับผมในการฟาร์มนะแต่ rune นี้มันไม่ได้ใช้ดวงนะ rune นี้มันใช้เทคนิคในการฟาร์มค่อนข้างเยอะนะฮะเอามาขั้นแรกนะให้เราปาล่อ creep เล็กออกมาก่อนเพื่อจะฟาร์มสองกองนะแต่วิธีการผมอ่ะจะเข้าไปฟันข้างหลัง creep เล็กก่อนประมาณนี้นะฮะเพื่อให้ creep ฟ้ามันอยู่ในป่าเนาะต่อมาก็จะเดินเข้ามาในป่าเพื่อหลบการมองเห็นของศัตรูนะฮะ อ่ะโอเคเราก็ฟาร์มเสร็จเลยแล้วก็ไปกองต่อไปนะฮะ ไอ creep ตรงเนี้ยอยากให้ดูดีๆว่าผมอ่ะ jump stack ก่อนแล้วก็เดินหนีเลยนะ jump เสร็จปุ๊บเดินหนีเลยนะครับแล้วก็หนึ่งค่อยปาก่อนนะครับแล้วก็จะได้สองรีกลับมานะ อ่ะต่อมาอ่ะช่วง buff แดงเนี่ยทำเหมือนกันฮะเดินออกมาใกล้ๆครับผมปาหนึ่งไปก่อน เนี่ยตรง buff แดงเนี่ยผมจะจ้ำสองไปปุ๊บแล้วก็เดินหนีเลยนะครับ เดินหนีปุ๊บอ่าโอเค skill สองดีนะแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับวิธีการฟาร์มเนี่ยมันจะออกป่าอย่างต่ำเลยนะคือหนึ่งนาทีสิบสองวินะฮะอันนี้คืออย่างต่ำเลยถ้าเกิดใครโชคดีก็สิบเอ็ดวิไปอะไรเงี้ย คือมันไม่ขาดไม่เกินแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มี critical หรือคือ Awake นะผมไม่ได้ใช้นะครับผมโอเคเนาะอย่างหวังว่าจะเข้าใจนะฮะ